ของลักษณะของการก่อสร้างนะครับ ทีนี้ ตัวเลขนี้เนี่ยคำถามคือว่า มันมีเหตุมีผลไหมว่าเอามาใช้กับการวัดการย่อตัวของราคาจริงๆแล้วในทาง ความคิดเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ไม่มีเหตุไม่มีผล แต่ว่าในการใช้งานเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับ คนส่วนใหญ่ใช้เยอะ และโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ เทรดเดอร์ใช้ เพราะนั้นเนี่ย มันก็จะ ใช้ได้ <laughs> งงไหม ก็คือคนส่วนใหญ่ใช้อะครับเพราะฉะนั้นมันก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ ผมอธิบายตัว ratio ก่อนนะครับ มันจะมีเลขประมาณสักไม่3-4ตัวเลขนะครับ ให้เราจำนะครับ โดยนะครับถ้าเราเอานะครับตัวเลขนะคือชุดตัวเลข Fibonacci number เนี่ยนะครับมันจะเป็นค่านะครับที่เป็น ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นผลบวกของ 2 ตัวแรกนะยกตัวอย่างเช่นอย่างจะ1บวก1เท่ากับ2นะครับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5นะไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวเลข 2 ตัวหน้าจะเป็นผลรวมของตัวเลขตัวถัดไป นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ วิธีการคือว่าเราไม่ต้องการตัวเลขนี้ แต่เราต้องการ ratio ของตัวเลขนี้ โดยการนะครับตัวเลขแรกนะครับ เราจะเอาตัวเลข ถัดไปมาหารตัวเลขก่อนหน้า ยกตัวอย่างเช่นผมเอา 55 ตั้งหารด้วย 89 เอา 89 ตั้งหารด้วย 144 เอา 144 ตั้งหารด้วย 233 มันจะได้ 0.618 เสมอ เสมอนะครับ เสมอ ไม่ว่าคุณจะรันไปยาวขนาดไหน ถ้าคุณเอาตัวเลขก่อนหน้าหารตัวเลขถัดไป มันจะได้ 0.618 เสมอ จำตัวเลขนี้ไว้ครับ ตัวเลขที่ 2 ครับนะครับ ถ้าคุณเอาตัวเลขก่อนหน้ามาหารตัวเลขถัดไป เมื่อกี้สลับกันนะครับ เอาตัวเลขที่หลังหารตัวเลขแรก ทีนี้เราจะเอาตัวเลขแรกหารตัวเลขหลังนะครับสลับกันนะครับ จะได้เท่ากับ 1.618 เสมอเหมือนกัน เสมอเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเอาลำดับไหนของชุดตัวเลข และเอาคู่นั้นมาหารกันเนี่ยจะได้ 1.618 เสมอ ของชุดตัวเลขแล้วนะครับ ตัวที่ 3 ครับ เอา 2 ลำดับต่อไปมาหาร